บัดน,นี้ตอนที่สามพระเจ้าจะนำพทาท่านผู้ชมไปรสมเบื้องนั้นเบื้องทางหลังพี่น้องพุ่งยาไปฮอดพุ่นเลพันก็ห้อยเก้าสิบเก้าก้รู้สึกว่ามีละมีวัดเสียงควนอยู่ในนี้แลหและสมัยนั้นอุ่นอยู่จุดถึงพุ่นเอาอไปบ่มีหาผนับพี่น้องเลยระมัดระวัะง,ะงเอา บาเิดมาสังเกตเมื่อมีพระพุทธสุบสององค์นี้จะเห็นองค์เนึ่งนั่งางานสมาธิและมีองค์เนึ่งมาลนมาการมาไหว้กระที่ไปก็มีที่ไปที่มาคสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องอยุทธุกสวัสดิ์บนาบริวนี้มาตอนที่สามทีมงานซ่องสวัสดิ์บรณาจะนำพาทา้าภูสมไปทัาภสมสถานที่ท่องเที่ยวเสียงขวัญพี่น้องต่อจากตอนที่แล้วต่อจากตอนที่สองบนันนี้ตอนที่สามพระเจ้าจะนำพาทา้าภูสมไปทัาสมเบื้องนั้น เบื้องทางหลังพี่น้องพุ่นยาไปฮอดพุ่นเราจะเบิ่งบนแคมขอบพี่น้องก่อนจะไปติดตามพระสุ่มโกขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในโซ่สบัดบรรณาธิเด้อเพื่อจะได้รับวดีโอใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมในต่อตต่อไปพี่น้องไปไปรับชมพร้อมกันพุ่ดแล้วพาพุ่นไปพี่เนาะอ่าบัดนี้จะพาท่านผู้ชมไปเบื้องนี้หลังจากนัโค้งไปองแล้ว นี่ก็คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ก็จะเป็นหูป,ป้นต่างๆที่เพื่อนเห็ดอยู่ในกำแพงหรือว่าเพื่อนมีการตกแต่งอยู่ในแท่นนี้ก็จะมาอยู่ในสังเกต,ตุ่ซึ่งเป็นเอก,กลักษณ์แต่ว่าเบื้องลุ่มก็จะเป็นหูงูงูหอกงูพ้องกัน,นพี่นาะปูนยางไปเบื้องนี้ไปเนก็ถือว่า มาเบิ่งการตกแต่งหรือว่าหูป,ปั้นต่างๆที่เพิ่นได้เฮ็ไว้นี้ก็บ่ได้ใส่สีอย่างในพี่นอ้องถือว่าเป็นแบบธรมศศรมชาติรือว่ามีการตกแต่งแล้วก็ปั้นแบบสีซีมังเลยพี่นอ้องหรือว่ต่างๆเบื้องทางเบื้องนี้ก็จะเป็นทางเบื้องหลังนี่เป็นแักะ ทุกอย่างจะมีวามหมายมัดพี่น้องทุกอย่างก็จะมีวามหมายนะเมื่อว่าจุดนี้เพิ่งก็จะมีบอกมีป้ายบอกว่าแมนหยังพี่น้องจะเป็นทุกอย่างที่ว่าเป็นพระพุทธรูปอยู่ในนี้ห้ามขึ้นเด็ดขาดพี่น้องมีแต่ว่าสมาธิับสมเบิ่งได้ห้ามขึ้นเพราะว่าป็นหยังย้อนใส่เหตุก็คือว่ายัาน แตกผู้พระาพระพุทธหุบและหุบปั้นต่างๆอยู่ในนี้ก็หลายปีพอสมควรพี่นะตั้งแต่ผู้ข้าเองลงมานคะกอหลวงวังจันทร์แต่ปีพันก้าห้อยเก้าสิบเก้าก็รู้สึกว่ามีละมีวัดเสียงควรอยู่ในนี้แหละสม,นะมัยนั้นก่อนอื่นต้องขอขอบใจ FC นะคนะฮทุกคนที่ให้การสนับสนุนซ่องยูทูบสวรรค์รรญหาด้วยดีเสมอม,มาเดยทรรมสม นี่กจะได้ทับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมอัปเดตในตอนต่อไปพี่นเนองสังเกตมองไปตรงนั้นแกนยังมีแขกจำนวนหนึ่งที่ว่ามาท่องเที่ยวเช่นกันที่จริงแล้วต้นสวยพี่เนองจะมีหลายนี่เพิ่อนแกจะบอกจุด ี่เห็นว่าเป็นพระนอนพี่นอ้องพระใหญ่นอนน,นี่จะไปทางเบื้องนี้พี่นอ้องไปสุดปุ๋ะ เพราะว่าในแต่ละจุดพั่นก็บอกนะห้ามขึ้นและห้ามสัมผัสพระเด็ดขาดพี่นนองพระทุกองค์ที่อยู่ในเดินนี้ห้ามขึ้นห้ามสัมผัสมีแต่เบิ่งได้ถ่ายหูปได้พี่นนองวันนี้จะพาพุ่นไปเบิ้งนั่นกันกว่ากันอย่างดียังมีหินแคร่ท่องเที่ยวที่ว่ายังเดินเลาะซุ่มพร้อมๆกันพี่นนอง บัดนี้จะพาท่านผู้ชมไปขึ้นบงจุดนั้นพี่น้องก็จะเห็นจะเห็นมงกวงโค้งมาอีกบนนี้ไปบงจุดนี้ก็จะมีนี่สังเกตเป็นก็จะเขียนอยู่ในจุดร่มนี้ถ่าว่าต้องใช้เวลาคอยอย่างคอยไปนะจะมีต่างๆเพง่ขจะเขียนเป็นภาษาลาวอยู่ในนี้ทุกอย่างแต่ละจุดเป็นอย่างว่าขี่มา้าซื่ออย่างนี่เ่าะจะเขียนอยู่ในนี้พี่น้อง คือต้นจำปาต้นไม้ต่างๆเนาะถ้าเป็นบุคคลมาปลูกเพิ่นก็นจะเขียนชื่อบุคคลที่ว่าเอ่อต้นกุหลาบเนาะเพราะว่าเป็นเจ้าของอ่าเพิน่นเป็นผู้ได้ปลูกเพิ่นก็นจะเขียนชื่อไว้ให้ทีหลัง พี่น้อนอกจากนั้นแล้วอยู่ในเดินนก็จะปีต้นไม้ต่างๆอ้อมหอบเฮ็ดให้อากาศสดชื่นพี่น้องถือว่าเย็นดีแถ้าว่ามีแขกทางภายในและต่างประเทศกับถ้าว่ามาท่องเที่ยวในสปปลร้วกันนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม แบนี้จะพาท่าผสมไปเบ่งจุดนั้นพี่น้องจะขึ้นไปอยู่เถิงระแนมลงมาเด้อจุดนั้นแต่ว่าระมัดระวังพี่น้องขึ้นไปนี่หยักหยักกินหยักวะหยักกินหยักผ่านมาเคยได้ยินแต่ว่ายักกินคนมาบันนี้เห็นหยักกินหยักพี่น้อง ถือว่าในแต่ละจุดก็มีบางบ่อนก็สามารถมาจุดทูปจุดเทียนหรือว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นความเสื่อของส่วนบุคคลนี่ก็สุดแล้วแต่บุคคลพี่เนาะมากราบไหว้จุดทูปจุดเทียนอยู่ในจุดนี้เพิ่็เป็นบ่อนที่เพิ่นกำนดให้เนาะ บาตนี้จะขึ้นไปเบื้องเทิงพี่น้องเพื่อนลดลงมาแนมลงมาแต่ว่าถ้าว่าจะขึ้นก็มีคนละมัดระวังพี่น้องเพราะว่าจุดนี้บบมีหาวผนักเพื่อนเกาเขียนไปแล้วระวังตกเนยกยหลายมือนี่ขึ้นได้แต่ระวังตกพี่น้องนี่ขึ้นไปวุ่นอยู่จุดเทิงปุ่นเอาอไปบบมีหาวพนักพี่น้องระมัดระวังเอา ขึ้นไปแนวลงมาก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่อยู่ในนี้สวยงามพี่น้องรรมนวง ในโซนเบื้องหลังก็จะมีห้านอาหารพี่น้องอยู่ทางนั้นจุดนั้นก็จะเป็นน้ำแขกเป็นเบื้องหลังเนี่เป็นส่วนสาธารณะนะและมีห้านอาหารอยู่พุ๊นจะนอยข้าวาเจ้าจะนำพาทศนไปเบื้องจุดนั้นเดี๋ยวนี้เอาจุดนี้พาทศนสมก่อนจะเก็บบ่้อ้อมหอบสวยงามในยามหัวแรง คอนอื่นต้องขอขอบใจ FC นะครับทุกคนที่ให้การสนับสนุนซอง YouTube สวัสดิ์บรราาด้วยดีเสมอมาเ้อท่านผู้สมเพื่อจะได้ครับวิอใหม่ๆมาให้ท่านผู้สมได้ครับชมในตอนต่อไปพี่น้องไปวันนี้จะพาผู้สมลงไปลุ่มแล้วจะไปเบิ่งยางหดพุ่นแขมของพี่น้องขึ้นไปตต่มบวกกาแล้วพี่น้องยานตก <c oughs> สันกิ้งดิ้งปันหน้าผากดิ้งพี่น้องเอ้ย ลงไปก่อนลงไปร่มก่อนพี่น้องจะค่อยลงบันหาวาพะนับบ่มีเลยซันซันซันอึบเอ้ยค่อยลงพี่น้องนี่ สิ่งสวยงามพี่น้องนี่คือในปี2003ที่ผ่านมาพี่น้องน้ำนี่ระดับพี่ได้เกือบ2เมตรบริเวณน,นี้สังเกตพี่น้องไปเบิ่งคืนย้อนหลังก็ได้จะมีหูปภาพประกอบหรือว่าบางซ่องที่ว่ายัง เอาลงในช่องยูทูปพี่น้องกับไปสมารถคนได้า่าระดับน้ำนี่เพียงนี่กับ2เมตรนะพี่น้องตัวแค่ปากแค่ เญายบๆบางตัมก็มจะเป็นงูเข็ดงู ว่านาเจ็ดละจุดแต่ละทางนะคนก็จะตกแต่งปูรูนี่ที่จริงการน,นี่ก็จะเขียนใส่มัดพี่นอ้องมีชื่อประวัติต่างๆเพ่อเขียนอยู่ในรูมนี้มาสังเกตแต่ว่าเขาเบิ่งแบบละเอียดต้องใช้เวลาพี่นอ้องค่อยไปค่อยอย่างค่อยชมค่อยอ่านเือว่ามือหนึ่งนี่โบทั่ว <c oughs> <c oughs> มือหนึ่งเือว่าบทั่ว แต่ว่มามือนี่ทางทีมช่องสวบัค์บรรณาเอาเป็นภาพรวมมาให้ทางผู้ชมได้รับชมนี่อีกที่หนึ่งวัดเชียงควรแม่นสถานที่ท่องเที่ยวเชียงควรแม่นอยู่บ้านเชียงควรเมื่อหาเสฟองนครขหลวงเป็นจันนั่นเอง สิตีกันพี่น้องต้องมีผู้มาเล่าประวัติเป็นอย่างเพื่อจังตกแต่งปันแบบสิมันก็ต้องมีที่ไปที่มาแล้วก็มีพระหรือพระพุทธรูปยืนห้ามพี่น้อตามที่ข้าพเจ้าได้เบิง่งบรรยายในหูภาพ ก็ถือว่าน้อนบททั่วพี่น้องเลยเอาแบบใบใยท่านพระสุเมห์นายนี้แบบใบๆนี่จุดนั้นก็จะเป็นจุดเสี่ยงสีพี่น้องอยู่ใกล้พระพุทธที่พระนอนเพิ่อจะมีจุดเสี่ยงสีอยอจ้ะพี่น้องมาเสี่ยงสีได้ก็คือท่านพระสุเมห์อยู่ในปัจจุบันนี้ บ่เกเจอมาสังเกตเมือมีพระพุทธสุปสององค์นี้จะเห็นองค์หนึ่งนัง่งงอหันสมาธิแล้วมีองค์หนึ่งมาลมาการาบมาไหว้กรี่ไปก็มีที่ไปที่มากว่าทุกคนจะเห็นแบบนี้พี่น้องตรงมีผู้เล่าประวัติพี่น้องหรือว่าไปสอกค้นหาประวัตินอกจากนั้นก็จะมีเห็นยักบนอยู่บนเทือสังเกตยิงบอกยิงธนูพี่น้องจุดนั้น เป็นอย่งไรครับผู้ชมมาตอนที่3ทีมซ่องสวรสด์บรรณาก็ได้จบสิ้นเพียงเท่านี้ตอนต่อไปทีมงานซ่องสวัรดร์จะนำาพาทุกท่านไปเลาะเบื้องเบื้องแคมของพี่น้องบรรยากาศจะเป็น,น่นอยไรไปติดตามตอนต่อไปตอนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไป